ถามนิดนึงเลย
ครับผม
ก่อนเลยสำหรับหนังเรื่องนี้ฮะยังไงให้ตัดตัดสินใจเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งหลายในรอบหลายหลายปี
ครับผม ครับผมก็หลายปีแล้วครับนะฮะผมต้องรออยู่วงการบันเทิงอีกครั้งครับนะฮะเรื่องนี้น่าเล่นฮะ
ครับ
นะเกี่ยวกับด้านเวทมนต์คาถานะครับ ครับ
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันมันมีความน่าสนใจยังไงฮะในฐานะ
น่าสนใจเกี่ยวกับด้านเวทมนต์คาถาอยากให้ประชาชนเขารับรู้ว่าคาถาอาคมเวทมนต์คาถามันมีจริงครับเหมือนเหรียญบาทมีสองด้านครับ นะเหรียญบาทมีสองด้านครับ
จริงๆใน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 หนังเรื่องนี้คำว่ามนต์ดำหนังไหนมนต์ดำมันมีจริงๆใช่ไหมฮะ
มีจริงครับ
เป็นยังไงฮะสำหรับ
คนทำทำให้คนเลยเกิดความวิบัติ
คือในเรื่องใช้คาถาจริงเลยไหมฮะ
ขายขายจริงครับ
แล้วอย่างนี้ไม่กลัวเหรอว่าเอ้ยมันจะมีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะฮะไม่มีครับ มันอยู่ที่จิต
การทำงานในเรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะในฐานะแบบว่า
ก็ก็สนุกดีตื่นเต้นดีนะฮะนะฮะไปถ่ายที่วัดที่เฮี้ยนที่สุดนะฮะ ครับ
อย่างมนต์พวกนี้เวลาไล่ไปมันจะมีผลไหมฮะ
ก็มีผล
อ่า
ความความ
อ่า
ไม่เพียง
แล้วเราป้องกันยังไงฮะหมายว่า
ก็มีมีในภาพยนตร์เลยเรียบร้อยครับ
อ่า
นะทุกคนก็ติดตามด้วยกันครับ อะไรนะฮะ
มีมนต์อะไรบ้างฮะจริงๆมนต์ดำที่ที่เราใช้กัน
มีมนต์ดำมนต์ดำเหมือนมีดนะฮะหรือดาบมันมีสองด้านครับนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วตอนเราจะไปใช้ถูกทีก็ได้ถูกทีก็ได้ ที่เราครับ
แต่จริงพอถ้าเจอมนต์พวกนี้มันมีมันมีตัวของมีวิธีแก้ไหมฮะ
มีครับมีคำแก้คำการไว้หมดนะครับ
อ๋อ
ครับ ติดตามเลยครับติดชมในเรื่องนี้เลยครับฮะมนต์ดำสั่งตายครับ
เรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นยังไงอะฮะ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นต้องดูเองครับฮะ
มันมีฉากเสียวๆเยอะไหมเนี่ย
มีครับมีครับ
คือตอนตอนตอนที่ถ่ายทำมีแบบเจออะไรอะไร
ครับมีฮะมีฮะ
ในฐานะที่เราเป็นศิษย์จอมขมังเวทไง
ครับผมก็ไปถ่ายทำที่วัดเรียนฮะทางการโดยเป็นอาจารย์สอนวิชาอาคมครับครับ
ยากยากไหมฮะในการที่แบบว่าจะต้องแบบว่าถ่ายทอดมาเป็นหนังจากที่แบบว่าเออมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงแล้วต้องมาถ่ายทอดเป็นแบบ
ก็ไม่ ครับผมครับผมครับผมก็ถ่ายเนี่ยก็ไม่ยากนะฮะเพราะเราทำทองอยู่แล้วนะครับ ครับ มาเองครับ
เอาฝากหนังนิดนึงฮะเนี่ยเนี่ย
นะขอฝากหนังนะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับนะทุกโรงภาพยนตร์ครับขอติดตามด้วยครับนะฮะติดตามชมด้วยนะครับถ้าถ้าไม่ดูเรื่องนี้น่าจะเสียใจนะครับ ขอฝากขอบคุณครับ
ขอขออีกเรื่องขอ Update เรื่องคดีหน่อยได้ไหมฮะ
ก็คดีไม่มีปัญหานะฮะไม่มีเลยครับไม่มีปัญหา
อ่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงเป็นมายังไง
มาโดยชัดเจนตามข่าวครับ
อย่างนั้นเลย
ตามครับผม
แล้วหลังจากนั้นหลังจากมีข่าวมีอะไรไปแล้ว ทางทางเขามีมีติดต่ออะไรมาบ้างไหมฮะ
ก็ยังไม่มีฮะตอนที่กลับมาจากต่างประเทศครับกลับมาตอนนี้ครับ ผมกลับมาแล้วก็มาเลยแต่งหญิงมานี่เลย
มานี่เลย
ครับผมมาทำงานที่โดยเฉพาะครับผมที่ไปต่างประเทศมาแต่วันที่หกเนี่ย ครับ ของไต้หวันมา คนไต้หวันมา
ตอนนี้มันเป็นขั้นตอนของคดีความไหมฮะหรือยังไงครับ
ครับผมไม่มีท่านเขาก็ไม่แจ้งความอะไรเนี่ย
อ่า
ครับผม
ทางเขาได้ไปแจ้งความไหมเป็นคดีความไม่มีเลยเหรอครับ
ยังไม่มีอะไรครับ
คือตอนนี้คือเรื่องก็คือเงียบไปเลย
ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับ
เหรอคือเงียบไปเลยไม่มีอะไรแล้ว
ครับ ครับผมครับผม
เราไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
ไม่ห่วงอะไรครับ
ตอนนั้นตกใจไหมฮะตอนที่เข้ามาเจอ
ก็ธรรมดาครับเราอยู่ที่แจ้งเขาอยู่ที่มืด
นะฮะ
เราไม่กลัวเลยครับเพราะหมูไม่กลัวน้ำร้อนอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่ความจริงคือความจริงครับ
เข็ดไหมฮะ
ไม่กลัวหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับเราเนี่ยเราความจริงคือความจริงแล้วเราไม่ได้ทำอะไรที่คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ
เออ คือยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ในในแนวเล่าไม่คือเรื่องจริงหมดเลยความจริงหมดเลย
ครับที่จริงหมดครับมีมีเอกสารเรียบร้อยครับ
คือก็เขาโดนเขาแบล็กเมย์จริงอะไรจริง
ครับผม
จะเอาเรื่องเขาไม่ให้จริงแล้ว
ผมคุยกันฮะผมคุยกัน ยังคุยยังพูดไม่ได้
จะแจ้งความกลับมาจริงๆก็เราก็สูญเสียชื่อเสียงพอสมควรเหมือนกันนะ
ว่าไปตามนะครับแล้วแต่ทนายความ
อืม ก็คือก็ยังคุยกับปรึกษาทนายความอยู่ว่าจะยังไงดี
ครับผม
ยังไม่สรุปเหรอครับ
ครับผมเพิ่งกลับมาฮะผมเพิ่งกลับมา ไม่รู้ความคืบหน้าเป็นยังไงเพิ่งกลับมาวันนี้ลงเครื่องมานี่เองครับ มางานนี้เองก็
ถ้า ถ้าสุดท้ายแล้วเขามาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้เอาเรื่องนั่นนู่นนี่ยอมไหม
เออชีวิตของผมเนี่ยให้อภัยคนอื่นเสมอครับผมไม่อยากจะสร้างศัตรูผมสร้างเป็นมิตร
ขอถามเรื่องเรื่องพี่หนุ่มกรรชัยอะค่ะที่เนแนเคยสัก
อ๋อแล้วแต่ครับผม
สีชาลิ้นทองแล้วก็เป็นแฟนชาวเน็ตก็มาบอกว่าเป็นเพราะเณรแอแน่เลยที่ทำให้พี่หนุ่มแบบโด่งดังจนถึงทุกวันนี้
แล้วแต่ความคิดฮะไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรผมไม่เคยอ้างอิงอะไรใครที่มาหาผมก็ทำให้ นะฮะผมรักงานสร้างประเทศมากกว่าครับ ครับผมมาหาผมทำให้
อืมพี่หนุ่มมาหานานอย่างครับมาหาตอนไหน
เออผมไม่พูดดีกว่าฮะ ถามเขาเองดีกว่า ผมไม่เคยเอาชื่อเสียงคนอื่นไปหาเงินครับ มามาด้วยโชค ไม่ใช่มาอยู่โชคช่วยผมมาด้วยฝีมือ มีอะไร
บางคนก็รู้สึกว่าเณรแอเป็นของจริง
จริง
ของจริงครับของจริงครับ ครับผมดังไปต่างประเทศต่างประเทศมานับถือมาก
หลายคนมองว่าเป็นเพราะว่าพี่หนุ่มพูดเก่งอันนั่นนู่นนี่เป็นเพราะว่าเนี่ย
แล้วแต่ฮะผมไม่พูดดีกว่าครับไม่พูดดีกว่าแล้วแต่
เรื่องแบบนี้พูดพูดกันไม่ได้อะในใน
ผมไม่คุยไม่คุยผมไม่เคยมาหาผมผมไม่เคยอ้างคนนั้นคนนี้มาหาครับ
อืม
ครับผม ผมเก็บความลับลูกค้าให้ดีครับ
อ่า
ครับ
มีมีลูกค้าแบบนี้เยอะ
เยอะ ทุกครั้งมาหาผม ครับผม
เรื่อง discredit นี่แหละครับพอพอมีแบบนี้เยอะๆเนี่ยระวังต้องต่อไปต้องระวังตัวอีกไหมฮะเรื่องการถูก discredit
ครับผม ก็ระวังฮะมีขอบคุณมากมากครับฮะทำให้เรื่องหนังมนต์ดำสั่งตายดัง
อ่า
ฮ่าโปรโมทหนังภาพยนตร์ครับ ครับผมนะฮะโปรโมทเรื่องการโปรโมทครับผมคิดอย่างนี้นะ ฮะโปรโมท
กับพี่หนุ่มตอนนี้ยังมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกบ้างไหมครับ
ผมไม่เคยคุยกับใคร นะโทรศัพท์ก็ไม่เคยรับ ก็เรียกมาหาผม
คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีปรึกษาอะไรก็ยินดีแบบว่ามาหาได้มาหาได้ตลอดเวลา
ดีครับดีครับ อยู่ที่ดอนเมืองครับ
ไม่โกรธไม่อะไรใครเลยเหรอเนี่ย
ผมไม่เคยโกรธใคร
เก็บเก็บความ
เราเป็นอาจารย์คน นะครับ
เก็บความรักทุกเก็บความลับของลูกค้าทุกอย่างมาอย่างดี
ทุกอย่างครับ
ไม่เคยพูดต่อ
เก็บความลับไปหมดนะทุกอย่าง ไม่ได้ จะถามผมไม่ได้
ไม่เคย
ผมมาหาผม
สักในมือแล้วคือมันจะอยู่ตลอดไปหรือว่า
ตลอดไปครับผมจะตัดการชาติคุ้มครองรักในมือเป็นชาติ
วิชานี้ไปเรียนรู้มาจากไหน
จากกรุงพนมเปญขีดราชกระบองวัดต้น
ยากไหมเนี่ยเวลาจะสักมันต้องขั้นตอนยากยุ่งยากไหมในการสักเนี่ย
แต่ยากครับแต่มาไม่ใช่ ครับผมได้ ไม่ยุ่งยากครับเรียนมาแล้วก็รู้
แต่คนที่สักต้องมีใจศรัทธาด้วยว่าถึงจะเป็นจริงได้
ได้เขามีความเชื่อถ้าคนไม่มีความเชื่อคุณจะหาผม
อืม แล้วแล้วมันจะมีผลอะไรไหมฮะถ้าเกิดว่าอยู่ๆแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ เราสักไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ ยังไงดีว่าจะจะจะเลิกหรือว่าจะต่อหรืออะไรที่ได้ไหม
ครับผมและได้หมด
ได้หมดเลย ครับ
ครับผมศึกษาได้ ครับผมโอเคครับแค่นี้นะครับขอบคุณ
โอเคครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับ